มาดูเรื่องของการบ้านการเมืองกันบ้างนะครับกับวันเลือกตั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอีกแป๊บเดียวอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
8 กุมภาพันธ์ก็จะมีการเลือกตั้งกันแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ 31 ธันวาคมถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครเลือกตั้งนะครับโดยกกต.ได้สรุปภาพรวมมีผู้สมัครสสทั่วประเทศแบบแบ่งเขตอยู่ที่ 3,526 คนจาก 60 พรรคการเมืองส่วนสสบัญชีรายชื่อยอดผู้สมัครอยู่ที่ 1,570 คนจาก 43 พรรคการเมืองและมีการส่งชื่อรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ 94 คนครับ ว่าที่ร้อยตรีภาสกรสิริภัคยาภรณ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับได้แถลงสรุปภาพรวมการรับสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการ โดยสรุปข้อมูลในเวลา 16 นาฬิกาของเมื่อวานนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2568 ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตมีทั้งหมด 400 เขตนี่นะครับมีพรรคการเมือง 60 พรรคส่งผู้สมัครรวม 3,526 คน ส่วนการรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อมี 57 พรรคการเมืองส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อรวม 1,570 คนและมีพรรคการเมือง 43 พรรคการเมืองส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 94 คนครับ ทั้งนี้เขตเลือกตั้งที่มีการส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเยอะที่สุดถือว่าสูงที่สุดก็คือกทมนะครับกรุงเทพมหานครเขตที่ 30 มีผู้สมัคร 19 คน ส่วนผู้สมัครที่มีอายุมากที่สุดมีอยู่ที่ 90 ปีนะครับ รองเลขาธิการกกต.ก็ระบุว่าหลังจากนี้สำนักงานกกต.จะส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม 26 หน่วยงานก่อนจะส่งข้อมูลกลับมายังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตและกรรมการกกต.เพื่อประกาศรายชื่อรับสมัครภายในวันที่ 7 มกราคม 2569 นี้ครับ นอกจากนี้สำนักงานกกต.ก็ยังได้สรุปยอดจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 20-31 ธันวาคม 2568 รวมจำนวน 829,786 คนพบว่ามีผู้ขอลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งจำนวน 4,325 คนมีผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจำนวน 758,306 คนและมีผู้ขอลงคะแนนออกเสียงนอกราชอาณาจักรจำนวน 68,155 คนครับ สำหรับการเปิดให้ประชาชนที่มีกิจธุระจำเป็นไม่สามารถไปออกเสียงเลือกตั้งได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ หรือประชาชนที่อยู่นอกราชอาณาจักร รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ไปปฏิบัติการในวันเลือกตั้ง สามารถลงทะเบียนกันได้นะครับจนถึงวันที่ 5 มกราคมนี้ เรียนย้ำคุณผู้ชมนะครับ ลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 5 มกราคมนี้ โดยประชาชนที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว เปลี่ยนใจหรือว่าไม่สะดวกจะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เนื่องจากไม่สามารถออกเสียงประชามติล่วงหน้าได้ ท่านสามารถยกเลิกการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะครับ เพื่อจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมกับการออกเสียงประชามติในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ได้ครับ